ปลูกไว้โลดใหญ่คำนกบ่อดนะ
นี่หดน้ำบัด
ของค่อยนะมันนกอ่น
ก็โอนคือกันนะน่ะ เบิ่งจุ่มออกจากกระถางมึงดูบัดนี้ จุ่มออกมึงดู
แล้วยายสมบูรณ์ปลูกผัก
ยายไปเบิ่งดู
อีตู
เออ
เฮินยายสมบูรณ์บ่ค่อยมีนกเราอยู่เฮินตลอด
เอออยู่เฮิรนนะมันบ่ได้ไปไส อันนี้ผักกกดอกไม้อันนี้ห้าเมดสุดเมด
เพิ่นดอกไม้เพิ่นค่ะความงาม
อันนั้นแล้วผักบุ ไว้ไสอันนี้เฮาก็ดี บ่ไสพัด นั้นพาหมู่ไปวัดชาวใจ
เออวันศีลวันพระผัดบ่มีได้
ช่วย เออ เจ้าช่วยพอเจ้าช่วยพอโอ้ยกูบ่ได้ค่อยเขามาเห็นมันดอกไม้มึงกูสิซื้อโอ้บ่ได้ให้ซื้อดอกมาเอาไปบูชารถ
<laughs>
มาเอาไปบูชารถได้วะ บ่ให้ซื้อบ่ได้ขายดอกวะ
ไปวัดไปว่า แบ่งกันเถอะเนาะ
เออปันกันกินปันกันใช้ เอาบุญน้ำกันเขาวะ
ผักเซนได้นี่ผักเซนเนี่ยไว้เอาไหนมันผักเซนนี่
ใช่อีก่อน หมดแล้วพาปะเก๋มึงปันกูยี่นี่เพราะว่า ขี้พุ่นเขาวะหมอนี่น้องนี่ก็เลย
<laughs> เขาก็ปูใส่กระถางไปนั่นละผักโบนะ
ฮะ
<coughs> ผักโบกับปูใส่กระถางไปนั่นล่ะ
เออ นี่
ปูใส่กระถางแล้วก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยมันก็งามแล้วบ่ได้พ่อได้ซื้อได้
บ่ใช่เขาบ่งามจู่ๆเลย เออ บ่ได้ซื้อได้หานี่นะ
บ่ได้ซื้อเอ็ดเล็กๆกินเล็กๆน้อยๆนะ
เออ
เฮาก็รีดเอามากิน
เนี่ยนี่ผัดบางเพชรอันนี้นะนี่ บ่ใช่ค่ะนี่ได้จู่ๆเลย
มักเพชรก็พอได้กิน
เออ ขนาดพวกซี่กูนะ โอ้ยว่าแล้วพอบ่มทุกกินกูถือเนาะแท้หวานนี่ โลกโอ้โอ้ผู้ใดก็บ่มาไปกิน
<laughs> แกงใส่ปลาแล้วมันยังแซ่บยายแกงใส่ปลาดุกนะ
โอ้ยแกงไข่ป่าสาวกุ้งไปเอามาป่าพอ อันกำเพิ่นนี่นะ นี่ต้นนี่นะนี่มันที่ก็ล่ะนี่บ่ได้เด็ดออกโม่นี่
อืม
ต้องเด็ดอ้อนี่ จงไว้จัก บ่หลายเงาบัดไหนกะ
โอ้รถบ่เมื่อนำบ่
เออ
<laughs>
รถได้จูงคนแล้วนี่
เออรถผัดบ่เมื่อนำซะเนาะคนเมื่อป้ารถ
โอ้ยน้อย สาวโชยก็มาพอเด็ดเอากูยันมึงแพงเหรอโอ้ยแพงแล้วมันก็บ่แพงแล้วมันก็ปันกันกินได้อยู่
เออ เออ ถ้ามันมีเขาก็แบ่งปันไป
เออ ปันกันกินบ่ได้ซื้อให้หาเลย ช่วงนี้พอออกมาแล้วก็เป็น ที่สั่งเป็น
เป็นเพบ่
เพบัดนี้ อันนี้ดอกเพิ่นอันนี้ เด็ดไว้อันนี้ ไปว่านเสียอันนี้
แล้วก็ว่านจอกๆแจ๊กๆบัดยามผลมันก็ออกไปนั่นนี่นะ
โอ้บริวารเนี่ยโอ้เดี๋ยวนี้นะ
บ่
โอ้เดี๋ยวนี้นะบริโอ้หน้าคนไหน